สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มีเกม Roblox ที่มีโมเดลที่สมจริงเหมือนกับเจ้า Cameraman กับ Skibidi มากที่สุดเลยล่ะ และตอนนี้เขาก็มีอัปเดตให้เราสามารถเก็บ skin ของ Camera Spider ได้แล้วค่ะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเรายังเก็บไม่ได้นะคะ แต่ว่าคราวนี้เขาอัปเดตให้มันเก็บได้แล้วค่ะ เราก็จะแปลงร่างเป็น Titan Speakerman กันก่อนนะ แล้วก็บินไปหาไอเทมลับค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเก็บ skin ของเจ้าตัวนี้ได้
ไปกันเลยว่าแต่ว่าไปทางไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีเลย
ยาฮูมาทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วจะคู่แฝด
แบบนี้เขารับรับรับสุดยอดเลยนะ
นี่ไงเราต้องปีนตึกขึ้นไป
ฮะ ขึ้นไปไงอ่ะ
เราต้องค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไต่ตึกขึ้นไปไง
อ้าวเฮ้ยกระดึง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 เนี่ยนะ
เพราะว่าเราแบบใช้มุมบินสูงขึ้นไปไม่ได้นะ
กระดึบกระดึบกระดุกกระดุย
กระดึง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  ชะฮึบชะฮึบจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อีกนิดเดียวนิดมากเลยไกลโพ้น
ไม่นิด ไกลอยู่ไกลอยู่
จะถึงไหมเนี่ยวันนี้
ฮึบชะฮึบ
ฮึบเฮ้ยอีกนิดเดียว
หลังจากที่เราพยายาม
ว้าถึงแล้ว
พยายามอย่างหนักเลยกว่าจะขึ้นมาได้นะ อยู่บนโดม
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยบนเนี้ย
ตอนนี้เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เล็งก่อน ตรงนี้ตรงนี้ ตรงมุมตึกตรงนี้เราบินมาตรงนี้ดีกว่า
อ๋อตรงนี้นี่เองโอ้โหตัวนิดเดียวเหยียบเลยอ้อมเหยียบเลย
ใช่ใช่ เราจะต้องแปลงร่างใหม่นะคะ เป็นตัวเล็กๆก่อนเนาะ เป็น Cameraman ก็แล้วกันชวบนี่ไงเจอแล้ว
เหยียบให้ตุย
เราก็ต้องไปรับ quest กันก่อนนะคะ รับ quest แล้วก็ส่ง quest เลย อันนี้เราเลือกเป็น Camera Spider เนาะ แล้วก็กดปุ่ม Start ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ส่ง quest นะ ฟึบ มันก็จะ Unlock Camera Spider มาให้เราแปลงร่างค่ะ ซึ่งคราวที่แล้วนะเก็บไม่สำเร็จนะ คราวนี้เก็บได้แล้วเราลองแปลงร่างดูแล้วกัน
เอาว้าวว้าวอย่างเท่เลย
ชวิม โอ้ดูกล้องเขาดิ มันสมจริงเหมือนจริงมากเลยล่ะ
เขาน่าจะเพิ่งอัปเดตเข้ามานะเพราะคราวที่แล้วอ่ะไอตัวนี้ยังไม่มีเลย
โอ้ยยังเจ๋งอ่ะ แต่ว่าเขาค่อยๆอัปเกรดเข้ามานะ นี่ดูดิพี่เคมันมีท่าต่อยด้วยนะ อ๋อ มีแต่ท่าต่อยใช่ไหมไอ้นึกว่าถ่ายรูปได้เนี่ย
แต่นายยิงไม่ได้อ่ะ
<laughs> มันเป็นหัวกล้องแบบเหมือนหัวกล้องวิดีโออะเนาะนี่แต่ว่าต่อยแรงอยู่นะ เอ้ยดูแขนขามันดิ เหมือนแมงมุมจริงๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่สองค่ะ เป็นห้อง backroom ค่ะ น้องๆบางคนบอกว่าเขามีอัปเดตใหม่อีกแล้ว ซึ่งเราก็ชอบตัวละครที่เขาอัปเดตซะด้วยสิ
เขาทำสวยๆทุกตัวเลยเนาะ
ออกเป็นแนวตุ๊กตานะ เดี๋ยวเราไปตามหาตัวแรกกันก่อน
ไหนอยู่ไหนนะ
ตัวแรกเนี่ยจะต้องข้ามมาฝั่งนี้ก่อนนะ แล้วก็เลี้ยวมาด้านหลัง
ทางนี้เหรออ้าววูดดี้
แล้วก็เข้าช่องนี้ก่อนระวังด้วยวูดดี้เขาอยู่นี่เลย
วูดดี้ไม่เจอตั้งนาน วูดดี้ชอบใช้คำรุนแรง
อยู่ตรงประตูพอดีเลยล่ะ เราจะเก็บ skin ตุ๊กตาของเจ้า Cameraman ได้ค่ะ เอาเป็นท่าตุยเหรอ อ๋อ น้องมีท่าตุย
อ้าวเฮ้ยมาถึงก็ตุยน่าสงสารน้องน่ะ
<laughs> เป็นตุ๊กตาตัวเล็
น้องตุยเย่รัว
ตาหลักตาหลักไว้เวลายืนเฉยๆอะน้องนอนนะเหมือนน้องนอนหรือน้องตุยเนี่ย
ๆน้องอาจจะง่วงมากก็ได้นะ
เดี๋ยวกันเราจะพาน้องนะคะ เดินทัวร์ map ก่อนนะ นี่เลย เก็บกุญแจกันก่อนค่ะกุญแจสีเขียว
โอ้ลื่นโอ้โหแตก
แล้วก็ teleport นะคะ ไปที่เกมแมสเน็ตพอดีเลยพอดีเลย แล้วก็เดินเข้าไปก่อนนะ
โอ้โอ้จะลื่นแล้วจะลื่นแล้ว
เดี๋ยวขอส่องกัน เข้าประตูไปอีกทีนึง ระวังกบเคอร์บี้นะ
เฮ้ยจะเคอร์มี่อย่าเข้ามานะ
เอากุญแจสีเขียวไขก่อนเข้าห้องนี้
เดี๋ยวแกล้งตายโชว์เลย
ห้องนี้นี่ไงโถส้วมทองคำมันใหม่
ไหนไหนอันที่อยู่ตรงนี้เหรอโอเคพี่เคนเก็บเรียบร้อย
แล้วก็จะแปลงร่างเป็นเจ้า Skibidi คิ้วโกงเฮ้ยยิ้มแฉ่งเลยอ่ะฟันขาวจู
เฮ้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 ต้องส่งไปเป็นพรีเซนเตอร์ร้านหมอฟันนะเฮ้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 
ว้า ทำไมคิ้วเขาโกงขนาดเนี้ยโอ้โกงยังกับลูกคันธนู <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเรา teleport นะคะ ไปอีกที่หนึ่งกันต่อเลยดีกว่านะคะ เราจะไปที่นี่เลยค่ะ theater เรา teleport มาที่ theater นะวิ Skibidi ตัวนี้ตัวเล็กเนาะ นี่เลยตรงนี้ค่ะ เราเก็บค้อนแล้วก็เอาค้อนทุบตรงนี้ แล้วก็ลอดช่องเข้ามา
อุ้ยมุดได้ด้วย เข้าไปได้ไง
นี่ไง skin ใหม่อยู่ตรงกำแพงเลยค่ะ เราจะแปลงร่างเป็น Big ที วี Man
อ๋อหอแต่ตัวไม่บิ๊กเลยนะแต่มีห้าจอจริงด้วย
มันเป็นคล้ายๆกับโมเดลตุ๊กตาไง ตัวเขาก็จะเล็กๆแบบนี้นะ กลมๆแบบนี้นี่แหละ ดูดิ ดูจอทีวีสี่จอข้างหลังดีตะมุตะมีมากกันแหละ
น่ารัก
แล้วก็เดี๋ยวเรา teleport ไปอีกที่เนาะ ไปที่เลเวลสองระวังด้วยนะ ลามันอยู่แถวนี้แต่ว่าเราไม่ไปตรงนู้น เราย้อนกลับขึ้นบันไดมาค่ะปึ๊บกระโดดข้ามมาก่อน ตรงนี้เลี้ยวมาก่อนนะ เราจะเข้าช่องแคบตรงนี้นี่แหละ
อุ้ยระวังนะคุณชาวสวนมาอีกแล้วอุ้ยติดติดติดอุ้ยเกือบเกือบติดจอทีวี
ระวังระวังเอ้ยท่าทางก็อยากจะฟันแล้วน่าดูเลยล่ะ
หน้าดีปรากฏแล้วทำไมเนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว นี่มันคุ้นมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยหน้าคุ้นคุ้น
ไอ้เจ้าหัวโถส้วมมันเป็นหัวของคุณชาวบ้านในไมน์คราฟนี่นะ
จริงด้วยกลายเป็นวิลเลจเจอร์เฉย
มันเป็น villager Skibidi เหรอ
มาได้ไงเนี่ย <laughs> ก็ว่าเมื่อกี้ไปหาที่หมู่บ้านไม่เจอนะแอบมานั่งในส้วมที่นี่เอง
เขาจำจมูกได้ เป็นจมูก villager ในไมน์คราฟ <laughs> เอาล่ะ กระโดดข้ามข้างหลังอีกทีหนึ่งชะฮึบ แล้วเข้าท่อสีฟ้า ฟิว
ชเว ฟ
ฟูไฟรอดรอด ยังรอดอยู่แล้วต่อกระดึบกระดึบไปต่อนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปทางไหนดี
เออเราต้องลงท่อนี้ ลงท่อมาก่อน
เฮ้ยนี่มันทางเข้าฐานทัพลับคาเมล่าแมนนี่นะ
เปิดประตูเข้าไป
อุ้ยข้างในมีเต็มเลย
ข้างในมีเต็มมันไม่ได้เก็บ <laughs> แต่ที่เราจะเก็บเนี่ย มันอยู่ในห้องลับตรงนี้ต่างหากล่ะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อยู่ข้างล่างเลยอะเราก็จะเก็บโมเดลตุ๊กตาของ ที วี Woman ด้วยค่ะ เราแปลงร่างเป็นตุ๊กตา ที วี Woman ก่อนเนาะ
อุ้ยสวย
นี่ดุงดิงดุงดิงดุงดิง
นั่นท่าเต้นเขาเหรอเนี่ย
<laughs> เอ้ยน้องไม่เต้นไม่ใช่หรอน้องชอบเอามือไขว้หลังอ่ะ
ท่าเต้นยกขา อันนี้เขากำลังแดนซ์ยาฮู
อันนั้นมัน Speaker Woman ไม่ใช่หรอเฮ้ยดูท่าเดินน้องดิ ทำไมน้องแบบกระโดดอ่ะ น้องไม่เดินเอามือไขว้หลังหรอ
เดดึงเดดึงเดดึง
น้องกระโดดเอาหรอ ตลกอะดูน้องเดินดิ กระโดดขาคู่เลยนะ
น่ารักจุง
ไปก่อนไปก่อนไปทางนี้ ระวังระวัง ตรงนี้ตรงนี้ตรงไปแล้วก็เลี้ยวมา เราไปหยิบกล่องกระดาษก่อน ได้กล่องกระดาษมาแล้ว เราก็ย้อนกลับไปทางเดิม ตรงนี้นะเราก็จะต้องเลี้ยวขวา
ทางนี้เหรอ
ใช่ที่เดิมเลย เราจะเห็นที่วางกล่องกระดาษใช่ไหมอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยเจ้าฟ้าฟ้าตามมาเอาขนมในกล่องคืนแล้ว
วางกล่องกระดาษก่อน มาเร็ว ฮึบ เตรียมไปเปิดประตูห้องได้เลย
โอ้โห โดนอีกแล้ว
นี่ไง เข้ามาได้แล้ว โอ๊ย เก็บ item มันใหม่ มันคือ Berry Person
อุ้ยคุณตำรวจแบรี่นี่นะไม่เจอตั้งนานว่าคิดถึงจุง
นายพุงย้วยมากเลยอ่ะ เป็นตำรวจที่พุงย้วยสุดๆไปเลย
นี่ต้องพาไปกินโดนัทนะ
พุงป่องแสดงว่ากินเก่งนะเราน่ะไว้ดูท่าเดินมันดี เหมือนในแบรี่จริงๆเลยนะ
ตุ้มตุ้ยมากเลย <laughs> ฟันหลอด้วย
ว่าถือไม้ตะบองด้วยอ่ะ เวลามันตีหัวกันพี่เคน แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรารีบ teleport นะคะ ไปที่เลเวลสองกันต่อดีกว่าค่ะ ถึงแม้จะตัวใหญ่แต่ก็เสียเลือดได้นะ ถ้าโดนกัดนะนะ เราขึ้นบันไดมาก่อนเปิดประตูเข้าไประวังด้วยล่ะทางเดินน่ะ ตรงนี้กลับมาที่เดิมอีกแล้ว
รูนี่เหรอ
ใช่แล้วเข้าช่องเดิมเลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาเขาทำไมสองรอบเนี่ยสงสัยจะคิดถึงเขามากเลยนะรีบขึ้นไปแล้วอ้อมโอ้โหอย่าตันทางอย่าตันทางอุ้ยเกือบไปโอ้ยดูดิคุณเจ้าของฟาร์มอ่ะเขารอเอาพลั่วเสียบก้นเราอยู่นะเนี่ย
ต้องกระโดดข้ามไปมันอยู่ในห้องนี้ นี่ไง ไม่ได้เก็บตั้งเยอะตั้งแยะ
ไหนมาดูดิเมียไหนเจ๋งๆมั่งอ่ะ
มีอยู่อันเดียวที่เราอยากจะเก็บนะตอนเนี้ย นี่อยู่ไหนนะนี่หรือเปล่าอ่ะ นี่ไง เป็น baby berry เฮ้ย น่ารักอะมีสามสีนะ สีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว
อุ้ยน่ารักเวอร์ <laughs> ตลกเนี่ย
เป็นเด็กทารก newborn newborn <laughs> ด้วยนะ เพิ่งเกิดอ่ะ
ดีจังเลยอะเก็บหนึ่งได้ถึงสามเลยนะ
ดูดจุกนมด้วยนะ
กระดึงกระดีกระดึงกระดี
ป๊าป๊ามาม่าอยู่ไหน เราต้องไปหาพ่อ Berry Person นะ ต่อไปเราก็จะ teleport ไปที่เลเวลสองกันกันค่ะ นี่เลย อยู่ตรงประตูตรงนี้พอดีเราต้องเปิดประตูกันนะคะ แต่ว่าเข้ายากนิดนึงนะ เราต้องเก็บ skin นี่ก่อน
โอ้ติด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 
เราเก็บไม่ทัน
โอ้แย่แล้วจะน้องลามาตีอ่ะ
<laughs> กับร่างเดิมยังเข้าง่ายกว่ากันเยอะเลยนะ ลงมาก่อนห้องนี้นี่แหละ skin ใหม่ของ Berry Person
อันนี้เหรอ
อยู่บนโต๊ะเลยเฮ้ย เป็นเวอร์ชั่นผอมแขนยาว
โอ้โหยาวเฟ้ย
แขนยาวเป็นคุณแม่ Mommy Long Legs เลยนะ
ไม่ใช่ยาวธรรมดานะยาวมาก
ไม่นึกว่าคุณแม่ Mommy Long Legs กันเนี่ย โอ้ผอมดีจุง <laughs> อุ้ยดูแขนของเขาเวลาเดินดิ
จะสะดุดแขนตัวเองไหมเนี่ย
สะบัดพลิ้วเลยอ่ะปะปะปะรีบไปหาที่อื่นกันต่อดีกว่านะ
เหมือนเขาสะบัดแขนพลิ้วเลยนะ
ทางนี้ทางนี้พี่เคนอย่าเพิ่งหลงทาง
<laughs> โอ้ยแขนจะโดนไหมเนี่ย
นี่ลงท่อ เอ้ยลงท่อสีฟ้าได้
โอ้ติดแขนติดแขนลงมาได้ไง
ออกมาได้จริงๆด้วยอ่ะ แขนยังรู้ว่าเส้นสปาเกตตี้เนี่ย
โอ้ยแค่นี้ก็เกือบตุยแล้วเนี่ย
นี่ตรงนี้ เราจะเห็นช่องแคบๆตรงนี้ใช่ไหม
ข้างในนี้เหรอ
เราจะต้อง อืมพยายามเบียดเข้าไปก่อน ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ ดีนะยังผอม
นี่ไง เก็บหมวกใหม่ได้ละ ชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
แฟนคุณตำรวจแบรี่หรือเปล่า
น่าจะเป็นตัวผู้หญิงอ่ะเขาหรือว่าเขาเป็นพี่น้องหรือว่าเขาเป็นแฟนของ Berry Person นี่แหละ
เน่หน้าเขาดูเหมือนกันเลย
ที่หน้าเขาเอาดูทุกสีนะ
อ๋อหอตัวเบลเริ่มเลย <laughs> ตัวใหญ่กว่าพี่เคนอีกนะเนี่ยอย่าเหยียบพี่เคนนะ
อุ้ยดูดิ เหมือนใน Barry Person Obby เลยอ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเกือบจะ obby ได้เลยนะ เดี๋ยวเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็เข้าท่อสีฟ้าเหมือนเดิมนะ ฟึบมาทางนี้ก่อนเร็ว ทางนี้ทางนี้
ลืมของเหรอ
เรามาเก็บชะแลงกันก่อนนะ
อันนี้ของสำคัญลองมาจากฐานไฟฉายนะใช้กันทุกคลิปเลยบอกเลย
แล้วก็ teleport ไปที่ทีมเวิร์กแล้วมาถึงทีมเวิร์กแล้วก็ทะลุกำแพงมิติออกมาค่ะ
นึกว่าต้องช่วยกันเหยียบหัวอีกแล้ววันนี้
อ๋อไม่ต้องช่วยเข้าประตูแรกกันพี่เคนฟึบ
<laughs> ในเวลางัดร้านแคปปี้แคปเบอร์เกอร์แล้วไปหาสูตรลับกันดีกว่า
เอากุญแจในตู้เย็นเหมือนเดิมนะ ได้กุญแจสีฟ้ามาแล้วเราก็มาไขห้องนี้
ในเวลามางัดร้านสปอนบ๊อบกันแล้ว
นี่เราต้องเอาชะแลงมางัดกรงเหล็กตรงนี้ก่อน
ไหนข้างในมีสูตรแคปปี้แคปปี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะได้นี่เลยหมวกของเจ้าบารี่ใบใหม่มานะ
อาจี
ฟึบเป็นตัวสีเขียวเหรอ
แล้วเขาเข้ามาทำอะไรในนี้เนี่ย
เขามาเอาอมยิ้มมาเปล่า นี่ไงถืออมยิ้มด้วย
ว้าอมยิ้มสูตรพิเศษของสปอนบ๊อบ
เป็น children นะยังเป็นเด็กอยู่นะ
น่ารักจุง
children berry <laughs> กินอมยิ้มไหมของตัวเองก็มีไปเอาของเขาทำไม
อุ้ยน่ากินนะขอเลียหน่อย เออกินจนเหลือฟันอยู่ซี่เดียว
<laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็ตามหา skin ลับไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบตามหา skin ลับแปลงร่างแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย